วิธีจัดการกับลูกเป็ดเหลืองแบบง่ายๆ วิธีแรก เวลาเป็ดเจอคนจะเดินตามให้เราลากไปที่จุดส่งของ พอถึงก็พยายามล่อให้เป็ดอยู่ในรถเข็น แล้วส่งของตามปกติ เป็ดจะพยายามกระโดดออก ให้เราจ้องเป็ดไว้แบบไม่ขยับตัว เป็ดก็จะโดนทับตาย วิธีนี้ง่ายที่สุดและใช้ได้กับทุกแมป วิธีที่สอง ใช้ได้เฉพาะกับด่านโรงเรียนเวทมนต์ ให้ล่อเป็ดมาลงหม้อชาบู เป็ดจะกระเด็นแล้วล้ม แล้วจับเป็ดทุ่มจนกว่าจะตาย ถ้าจับทุ่มไม่ทัน เป็ดจะแปลงร่าง วิธีต่อมาให้หาห้องน้ำในด่านแม็กจาเน็กสเตชันล่อเป็ดให้โดดลงชักโครก หาเหลี่ยมดีๆ อาจจะยากนิดหน่อย พอทำได้แล้วค่อยๆปิดฝากันเป็ดหลุด แล้วเดินไปกดชักโครก อย่าลืมดันฝาไว้ไม่ให้เป็ดหลุดออกมา พอส้วมระเบิด เป็ดจะกระเด็นแล้วล้ม ให้รีบจับทุ่มก่อนแปลงร่าง แค่เท่านี้เป็ดก็จะตาย ถ้ามีปืนยาสลบก็ยิงแล้วจับทุ่มได้เลย เพราะเป็ดยืนนิ่งๆทำให้ยิงง่าย แถมให้อีกนิดหนึ่ง ไม้เบสบอลก็ใช้ได้ เป็ดจะกระเด็นแล้วล้มเหมือนเดิม หรืออาจตกเหวแบบนี้ แต่ข้อควรระวังคือ ให้รีบจับให้ทัน ไม่งั้นอาจเป็นแบบนี้
ตีแม่งดิเฮีย
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนวะ
เอ้ยเหี้ย อยู่นี่ หนีหนีหนีพิษ แล้วทุกคนล่ะ ชอบวิธีไหนที่สุด?